0 1
1 0 1
1 0
0
กะเก้ากำกับเก้ากำ มันเป็นหยัง เก้ากลับหัวขวมหัวหงายก็ใส่เอาเบิ่งได้หน่อย ได้ยินไป
ได้ยินแล้ว
0 1
มันบ่ทันได้ชัดเจนปานใดปู่
9
9 0 1
9 0 1 9 0 1
6 0 1
6 0 1
1 0 6 ได้ยินบ่
ได้ยิน
ครับ
ครับผม
ดึกดึกดำใดดำ ดึกดึกกำดำ ก็มีแต่กำกับกำ มีแต่เก้ากับเก้า อ้าย ข้อยก็ว่าแล้วงวดนี้ อ่ะ เบิ่งละหน่อย เอาหนังสือสี่พามขึ้นมาเบิ่ง
มีไหม
จะเขียนแล้ว
กระดาษ
บ่ได้เตรียม
ไม่
อยู่นี่ก็มีแต่ทองคำล่ะ มื้อนี้สิให้
ครับ
กระทะทองคำบ่มีหยังเด้อหน่อยเด้อ กระทะทองคำก็คือศูนย์
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์นี่หยังสิมั่งสิมี ศูนย์นี่หยังสิดีสิแม่น บัดมื้อนี้บ่อายเขาดอกน้อย
โอ้
ฟังเด้อ
ครับ
ข้อยนี่คำว่าตาเซนี่มีดีอยู่ผู้หนึ่ง ในโขงกำเจียงนี่มีข้อยนั่นแม่นผู้เดียว
สาธุ
01 01
01
มาละได้หน่อย 01 01 นี่อยู่เทิงตังนังนี่แหละเนาะ บ่ได้อยู่ข้างลุ่มได้หน่อย
บน
อ๋อ อยู่บนบ่
อยู่บน เปลี่ยนเท้าขึ้นได้บาทเกิน ขานี่เป็นขายันเด้
ขายันไป
เวลาข่อยแล่นนี่ข่อยสิยันขานี่ เสือเหลืองนี่ คันถืกหวยงวดนี่อย่าเอิ้นเสือเหลืองเด้อ
เอิ้นว่าจังไดล่ะ
ราชสีห์เจ้าแล้ว
โอ้
เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเฮือน
ครับ
เป็นญาณมุนีอำนาจวาสนาฤาษีชีพราหมณ์พู้นแล้ว ซี้ไม้ก็เป็นไม้ ซี้นกก็เป็นนก
ซี้เลข
ซี้มนุษย์ให้เป็นพระเจ้าก็ยังได้ เพราะมันถืกหวยมีเงินเพิ่นว่า เออ
ใช่อยู่
ได้แล้ว 01 กะกำกากำกะกำกา เพิ่นว่า
สามโต้ สามโต้
กะกำกากำกะกำกา
หยังเนาะ กะกำกานั่นเนาะ
กะกำกากำกะกำกา กะก็คือหยัง
เก้า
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 กาก็คือหยัง
เก้า
เอ้ย อันใดก็มีแต่เก้ากับเก้าเนาะ <laughs> อันใดก็มีแต่เก้า มันสิเป็นอยู่บ่ 901109 นี่มันสิเป็นอยู่บ่น้อย
เอาให้มันแน่นอนเด้อปู่เด้อ
แน่นอนเด้อปู่เด้อ
โอ้
มันสิเป็นอยู่บ่ ได้ 01 พอแอนยังสิว่ากะกำกา เก้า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  กะกำเก้า เก้ากำกำเก้า กะยังสิมาเว้าว่า 999 อยู่อีกอยู่บ่ มื้อนี้ล่ะ สิฮ้องให้เป็นเสียงสวรรค์ สิเลียฮ้องให้มันเป็นพญาแห่งฟ้าแห่งดิน ให้มนุษย์นี่มันแล่นมากราบพญาตาเซ่เบิ่งก่อนนะ เออ ดึกดึกได้ดำ เพิ่นว่า
ได้ดำ
ดึกดึกได้ดำ
ได้ดำแล้ว
ผู้เฒ่าเว้ากัน
อ๋อ
ได้ดำดึงดึง
เดี๋ยวนะ
ใจกสินาพญา จังได้ขี่ม้าบักกะเจ้า แม่ ผู้เฒ่าสิแล่นย่องก็แล่นได้ อ้าว ฟังเสียงสวรรค์มื้อนี้ เว้าดีให้มันแม่น ฟังเด้อ มนุษย์โลกทั้งหลาย
ครับผม
เว้าคำแปล แผลเป็นพญาเจ้า หมู่เจ้าก็ฟังบ่ได้สับ ข้อยก็บ่มีหยัง เฝ้าให้มันคักๆ ให้มันได้เหนือได้ใต้ มื้อนี้
ครับ
ครับผม
ข้างบน ข้อยกะว่า ข้อยกะมีแต่มีดกะตอกข้อยนี่แล้ว สิเว้าสู่เจ้าฟัง เพิ่นว่าไก่บักโจนขันกิโกโกกอยู่ตี 4 หันว่า ของดีมื้อนี้ สิไปลี้ซ่อนอยู่หม่องใดน้อน้อยเด้อ หาพ้อบ่น้อแจเฮือนนี่
เป็นไงเนาะตา
ปูลุกแล้ว
เสียงสวรรค์
โอ้ย มื้อนี้ได้ยืดเส้นยืดสายเด้อลูกหลานเอ้ย
ครับผม
มาแล้ว
ปูมาแล้ว ปู
มาเป็นเสียงสวรรค์อีกแล้วมื้อนี้ มันสิแม่นบ่ล่ะน้อย
เอาให้มันแม่นเด้อปู่เด้อ
มัน ตบออกซ้าย ว่ายออกขวา
ครับ
ถอยหน้าหนึ่ง
ครับ
เดินหน้าหนึ่ง อริยะเมตไตรมหายาน
อายแล้วปู่
อายแล้วเนาะ คันบ่ได้
คันบ่ได้อายแล้วปู่
เออ
คนนำหน้าถือตา สาลือไปไกล
ครับ
เอาปองเดียวหู้เดียว
ครับ
น้ำไหลล้นอัง น้ำไหลผ่านบ้านผ่านเมือง เสือเหลืองสิไปง่อยถ่า เทวดาสิอุ้มส่ง ตกสมประสงค์ดังเจ้า สิเฝ้าแต่บ้านอยู่แต่เฮือนมันก็บ่แม่นแล้วต้องออกโค้งนำเพิ่นละล่ะมื้อนี้
ขอบคุณครับ
เสือย่างเลย
เสือย่าง
เสือย่างได้หน่อย
ครับ ระวังระวังเหยียบผมเด้อปู่ โอ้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 
เสือย่างเลย
โอ้เสือ
เสือย่าง
นี่ เบิ่งเสือย่างนี่ตีนหยุ่ม
โอ้
เสือย่างเด้อ FC
เสือย่างว่า
อยู่ทำนี่หมู่เจ้าสินอนลีอยู่บ่เป็น ขอให้เป็นดังฟ้าประทานบุญให้สูงส่ง ให้เปรียบเสมือนสวรรค์ข้าไล่ส่งอินทร์พรหมมาซอยเจ้า อย่าได้สุขอย่าได้ทุกข์ ขอให้เจ้าเป็นสวรรค์แห่งมังมีเด้อน้อยเอ้ยเอ้ย
เสือบ่ทันได้เศร้ายางนะครับท่านผู้ชม
ยาง FC เด้อ
เสือ
ปูยาง
เสือย่อง บนหนึ่งเสือยางบนหนึ่งเสือย่องบ่
เสือยองบอกเลขนะครับ
เสือยางถอยหลังตัวเสือ
ถอยหน้าถอยหลังปริศนานะครับทุกคน เสือยางบอกเลขนะ
น้ำกลนเสือบ่ทันเด้อ
ยางเสือที่นอนบ่ลุกดิ
ฟังเด้อน้อยเอากระต่อมน้อยข่อยมานั่งเบิ่งประมาณนี้เบิ่งข่อยสินั่งนี่เอาบักขมาทองข่อยมาเบิ่งเสือสิง่อยงอนฟังนี่
เออนั่นนะ
มา มา
เสือนางเก้าอี้เป็นอยู่บ่ปู่ โอ้โหหักเก้าอี้หักแล้วปู่
หักเลยปู
โอ้นั่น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 โอ้
งวดนี้ตัวเดียวนะครับ
อยู่ในรถครับลืมเอาลงมา
เลขอีหยังจะหวาน
เลข 01
อย่างไร
ไฟสว่าง ประตูไฟสว่าง เปิดประตูบ่ปิดสว่าง นี่เขาเปิดแล้ว 061 061 90 1 0 6 1
601 901
วงกลมที่ 601 นะครับ
601 901 601 901
สั้นฟ้าเทวดาได้หยุมมาลงหายละละน้อย
ครับผม
ปูโชนหมด
เออ ได้ยินบ่601 106ได้ยินตกคอรอนี่ละน้อย
สองโต้หรือยังปู่สองโต้เนี่ย
สองตัวยังอีกละน้อย
ยังเดี๋ยวปู่
60กับ01อาทิตย์
เออ
สองโต้ด้วยนำนะปู่
สองตัวใต้ตารางนะหมูเจ้านั่นบ่
ครับผมแมนครับ
แมนครับ
บ้า กะสิเขียนให้มันคักๆมันก็น่าหน่อย
เอาจ้าๆเลยปู
เอาใจจ้า
เอาจ้าๆเลยครับผม
เออ พญาตาคามันสิเป็นหมาสีหอกหรือหมาสีหนมันก็เป็นเทวดามือนี้ละน้อย
ครับ
อันนี้
เสียงสวรรค์นะครับ
เสียงสวรรค์บ่มีอย่างน้อยเอ้ย
ครับผม
1 3มันปีนไปปีนมาก็มี1 7แค่นั้นละลูก
13 17 กัน
1 3 1 7
แค่นี้ละลูก บ่ต้องกลับบ่ต้องแอบน้อยเอ้ยอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้ออย่าลืมได้หน่อย
ครับบ่ลืมหรอกครับ
ครับลืมครับ
เอาให้มันกินเอาให้มันแมน
อืม
เอาให้มันได้เอาให้มันดีสามอีหยังสิมั่งสิมีก็3 1 3 1 3 1 1 3หนึ่งยินไปหน่อย
นี่นะครับ
เออแม่
601
สายปูทางนี้พระท่านเห็นอยู่ไหม
ไปทางนี้วางปูอ่ะ
601ครับ
601 นะครับท่านผู้ชม
อย่าลืมนะลูก6 0 1 1 0 6มีแค่นี้ละน้อย
มีแค่นี้เป็นสี่คน
เออ
601 106เนาะ
106ไปกลับเนาะ
ครับผม
ไปกลับ